สวัสดีครับ วันนี้พวกเราก็ทีมงานทูตอารยสถาปัตย์วันนี้เราก็ ออกเดินทาง ทำงานกันอีก หนึ่งวัน นะครับ ก็วันนี้ก็เนี่ยครับพี่สุริยะขับรถมารอ แล้วครับ แล้วเดี๋ยวเราก็ มาดูกันนะครับ ว่าวันนี้พวกเราทีมงานทูตอารยสถาปัตย์เราจะพาไปไหน ไปกับใครบ้าง ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามด้วยนะครับ และต้องขอขอบพระคุณนะครับ บริษัทสยามนิชินเฮียวรยุทธกิจกูลนะครับ ที่ท่านได้สนับสนุนรถเข็นวีลแชร์ คันนี้มาให้ผมเอาไว้เดินทางและทำงานไปไหนก็บอกได้เลยครับ สะดวกและปลอดภัยจริงๆนะครับเนี่ยครับรถเข็นวีลแชร์ ท่านใด หาอุปกรณ์สำหรับผู้สูงอายุและคนพิการนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ที่บริษัทสยามนิชินครับผม
จะเรียก friendly design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดนเป็นแฟนอารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์หรือ friendly design คือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลผู้ใช้งานเป็นคนคิดมิตรที่ดีเป็นคนออกแบบเพื่อให้คนทุกคนทุกครอบครัวทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ในตึกอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโรงเรียนมหาวิทยาลัยวัดวาอารามศาสนสถานแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนบริการสาธารณะและระบบขนส่งมวลชนทุกรูปแบบต้องสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับพี่น้อง บอกท่องเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญทุกวัยและหัวใจเบิกบานเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดนเป็นแฟนอารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design คือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลผู้ใช้งานเป็นคนคิดมิตรที่ดีเป็นคนออกแบบเพื่อให้คนทุกคนทุกครอบครัวทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ในตึกอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโรงเรียนมหาวิทยาลัยวัดวาอารามศาสนสถานแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนบริการสาธารณะและระบบขนส่งมวลชนทุกรูปแบบต้องสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับพี่น้อง ง โบกท่องเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญทุกวัยและหัวใจเบิกบานเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชมเมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดนเป็นแฟนอารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design คือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลผู้ใช้งานเป็นคนคิดมิตรที่ดีเป็นคนออกแบบเพื่อให้คนทุกคนทุกครอบครัวทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ในตึกอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโรงเรียนมหาวิทยาลัยวัดวาอารามศาสนสถานแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนบริการสาธารณะและระบบขนส่งมวลชนทุกรูปแบบต้องสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับพี่น้อง
ทีมงานทูตอารยสถาปัตย์เราด้วยนะครับ ได้ครับ ฝากด้วย โอ้ ตอนนี้เราก็มาพบเจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหา ครับ บอกว่า
บอกท่องเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญทุกวัยและหัวใจเบิกบานเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชมเมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม
สูงดี
จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดนเป็นแฟนอารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design คือหลักการออกแบบที่เป็นมิตรกับคนทั้งมวลผู้ใช้งานเป็นคนคิดมิตรที่ดีเป็นคนออกแบบเพื่อให้คนทุกคนทุกครอบครัวทุกเพศทุกวัยทุกสภาพร่างกายสามารถเข้าถึงได้ใช้ประโยชน์ได้ในตึกอาคารบ้านเรือนที่อยู่อาศัยโรงเรียนมหาวิทยาลัยวัดวาอารามศาสนสถานแหล่งท่องเที่ยวตลอดจนบริการสาธารณะและระบบขนส่งมวลชนทุกรูปแบบต้องสะดวกปลอดภัยทันสมัยเป็นธรรมทั่วถึงและเท่าเทียมนะครับพี่น้อง บอกท่องเที่ยวไทย เที่ยวไปสุขใจสำราญทุกวัยและหัวใจเบิกบานเมืองไทยเที่ยวได้ทุกคน คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ คืออารยสถาปัตย์ปัดปัดไม่ติดขัดไปได้ทุกคน ทั่วโลกจะมาชื่นชม เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เมืองไทยเมืองอารยสถาปัตย์ เป็นทูตอารยสถาปัตย์เจิดจรัสในวัยเยาวชน ส่งเสริมสร้างสรรค์สังคมด้วยอุดมการณ์ของคนรุ่นใหม่ อยากเห็นบ้านเมืองของเรา สะอาดสะดวกปลอดภัย สวยงามและสิวิไล เป็นธรรมทั่วถึงเท่าเทียม จะเรียก Friendly Design สบายสไตล์ไทยแลนด์ทุกถิ่นทุกทิศทั่วแดนเป็นแฟนอารยสถาปัตย์ อารยสถาปัตย์หรือ Friendly Design คือหลักการออกแบบ